สวัสดีครับ
เห็นไหม
เห็น แต่ไม่เห็นข้าว
แว่นตา
ไม่เห็นข้าวเลยผมบอก
ข้าวเดี๋ยว
มีคนเข้ามาแล้วเต้กดกลาง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องครอบครัวตัวต่อโตติงเต้นั่นเอง วันนี้เราก็จะมากินข้าวกัน วันนี้ป๊าป๊าไม่อยู่นะคะ กินข้าวรอพ่อนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่า มัน ทำ
ได้
นี่เป็นข้าวผัดนะคะเราคุยไปก่อนเดี๋ยวเต้ขอแต่งหน้าก่อน
โอ้ โอ้ยหล่น มา พี่เต้คะ
ว่าไงคะ
ขนาดอ่านไม่ออกยังอ่านได้เลย
เอาน้องมิวเข้ามา สวัสดีค่ะน้องมิว พี่เพิ่งอาบน้ำแล้วนะคะ โอ้ย
อือหือ
มันเห็นไฟ
ปักช้อนมันกับ
ใช่ไฟมันอันเนี้ย
มันสะท้อน
แม่ปักช้อนทำไม
เฉยๆเห็นไหมเห็นข้าวไหม
อย่าฟ้า
เห็น
มันบอกคือ
ข้าวผัด ข้าวผัดไข่
มากินข้าวกันค่ะ
ข้าวผัดไข่ฝีมือแม่
พี่ชาย หนู พี่ชายหนู ขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
หมด
ขี่มอเตอร์ไซค์รถล้มค่ะ
ที่เล่นเกมเหรอ
คนที่เล่นเกมใช่ไหมคะ
น้องคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ เป็นน้องครับ <laughs>
สวัสดีค่ะ
อื้อหือ
เมื่อไว้มั่ว
เออรู้แล้ว
พี่เล่นเกมค่ะ ไม่ใช่ พี่มีเกม อะไรอ่านไม่ออก พี่เต้เล่น Free Fire ไหมคะ นะ
ชัดขึ้นไหม
ชัด
พี่เต้เล่นเกม Free Fire ไหมคะ ไม่เล่นค่ะ น้อยแล้วพี่ไม่อ่านผม อ่านค่ะ สวัสดีค่ะ
หอน
อ่อน
ฮ้อน
ขอกินโรคหัวใจของแม่ไปแล้วกัน หมด
เราเป็นคนแม่กระเทียมหมดเหรอ
ใส่เลยล่ะสองอีก เห็นไหม
เห็น
พี่เล่นเกม Roblox ไหมคะ
เล่น
ไม่เล่นค่ะ
เล่นครับ
พี่กี่ปีเหรอครับ พี่เต้สิบเอ็ดปีค่ะ
สองปีครับ
อะไรอะไร ฮะ
เจ็ดรู้สึกแปลกๆว่ะ
หนูจะไปบ้านย่าหนูค่ะ อืม
ลองกินไปแล้วกันเนาะ
โอ้โห
ตู้
เออ
คุณแม่คะหนูขออนุญาต ขอถามคลิป ไปส่งไปรับพี่เต้กับพี่โต้ไปโรงเรียนยัง
โอ
ไม่ได้เลยเหรอ
้
หนูรอนานแล้ว
อ๋อค่ะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะจัดการให้นะตอนนี้
เดี๋ยวจะไปรับไปส่งตอน วันพฤหัสนี้ เพราะว่าเราต้องไปตีสี่
เพราะว่า
เพราะน้องเต้ต้องไปแต่งหน้าเป็นลีด
อ๋อ เขาจะแข่งกีฬาสี
ใช่
ข้าพเจ้าก็ต้องเป็นลีดบอกเลยว่าเพื่อนคุมลีดเนี่ยโหดจัด
พี่โต้ก็เป็นลีดนะถู
น่าสู
อย่างน้อยก็ไม่ได้ใส่กระโปรงอะแม่
หมออ๋อ
มีชุดลีดชายอยู่
จริงเหรอ
ใช่กูไปกูจะไปเช่า
พี่ชายเคยเล่น พี่ชายเคยเล่น
เกมมัน
เคยเล่นมาบอกคุณไหมครับ อะไร ไม่บอกแม่คุณไหมอีกแหละ
ว่ามาคุ้ม
ผมติดตามนะครับ ขอบคุณค่ะ อยู่ปไหนคะ อยู่ปห้าค่ะ อายุสิบเอ็ด อายุสิบเอ็ดค่ะ พี่เต้ได้แข่ง กีฬาสีอะไรบ้าง แข่งลีดค่ะ
กีฬานะ
น้องเต้ไม่รู้จะเข้าอะไร น้องเต้ก็จะเข้าลีด
ผมเข้าไปตอง กับ
เอฟ ซี ตัวน้อย สวัสดีค่ะ หนูได้แข่งแชร์บอล ผู้หญิงค่ะ บอลชาย หนูก็เข้าไปอยู่ด้วยค่ะ เปตอง กอบแบดมินตัน
แม่กำลังจะ
ก็วิ่งผลัดค่ะ
ต้มข้าวให้หมา
ลีดคืออะไร ลีดคือเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ เชียร์ลีดเดอร์คืออะไร
กองเชียร์ไง กองเชียร์สนับสนุน
โตแม่มันกินแตงกวาหมดอ่ะ
ยังไม่
อะไรนะ
แตงกวา
เอาอีกไหม
ยังไม่ได้กินข้าวเลยกูจะกินข้าว
กินข้าวด้วยอย่ากินแต่แตงกวา ดีนะวันนี้แม่ซื้อมาส่ง
สวัสดีหกล้านคนค่ะ อุ้ยน้องเต้ดังมี น้องเต้มีดังนะ เพราะว่าน้องเต้เสริมดัง
โดยการเอาตะค้อนตะปูเคาะทุกวัน
เฮ้ยไม่เรียกว่าเสริมดังหรอกแม่
เขาเรียกว่าอะไร
แหนบดัง
นั่งแหนบ
เล่น Free Fire ไหมเชียร์ลีดเดอร์คืออะไร
โอ้
เชียร์ลีดเดอร์คือกองเชียร์ค่ะ กองเชียร์คืออะไรอีกล่ะ หนูติดตามพี่ ขอบคุณค่ะ
แบ่งด้วย
อืม
เสียงรถพ่อปะเออไม่ใช่พ่อต้องเอาอีแตนออกมามันดัง
ชื่ออะไรครับ ชื่อเต้เต้ค่ะ จอบ
ชื่อโต
จอบ
ชื่อโตโต้ครับ
ชื่อแม่แม่ค่ะ
แม่กินข้าว
กินเลยข้าวผัด
งั้นแม่อ่านไร
ไม่อ่านไม่ออกอ่ะ ไม่เหลือไปเห็น
ก็ใช่ไงมันมีแต่ภาษาอังกฤษ
แม่เหลือไปเห็น
เออ
เฮ้ยแม่ตกใจหมดเลย
ยูอะไรวะน่ะ ยู ยูยูอะไรไม่รู้
You can speak English.
ยูทำอะไรเฮ้ยยูอยู่ประเทศอะไร
No
หรือเปล่าไม่รู้
No
พี่ พี่เตะบอลไหมคะ ตอ
น่าจะติด
พี่เตะบอลไหมคะ ไม่ค่ะ เตะแต่
กองเชียร์คืออะไร
เข้าใจปะปิดไล่
หนูเพิ่งโดนบอลอัดขาเมื่อกี้
น่าจะมีคนเข้ามาก่อกวน
สวัสดีค่ะพี่เต้
สวัสดีค่ะน้องอะไรนะที่ถามคลิป
ใครอ่ะ ใครอ่ะ สวัสดีพี่เต้เต้ใครอ่ะ
เตะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรที่ถามคลิปไปรับไปส่งโรงเรียนอ่ะ
น้องมิว
น้องมิว
หนูไปซ้อมบอลค่ะ หนูจะได้ไปแข่งที่ไหนคะ
อเมริกา
มีผู้หญิงสองคน ที่
พ่อมาแล้ว
ลงแข่ง
แม่พ่อมาแล้ว
ไหน
กับหนู
เออเข้ามาแล้วจริงๆด้วย
ผมชื่อ อ่านไม่ออก ไปแข่งที่นครสวรรค์
ฮะ
สวัสดีครับ
ใครอะ
และติดตามให้ผมด้วยครับ
มาแข่งที่นครสวรรค์
เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปล่าสุดนะ เราจะได้เห็น เพราะว่าคอมเมนต์ในในไลฟ์สดอ่ะ มันเข้าไปนี่ไม่ได้ ใครอยากให้ติดตามให้เข้าไปคอมเมนต์ในช็อตช็อตล่าสุดที่แม่ทำลงไปอ่ะ
เอ้ย
ที่เราทำลงไปอ่ะ
มาไงด้วยครับ เพิ่งเล่นเกมเสร็จ มาจากไหน มาจากไหน อร่อยไหมครับ แม่อร่อย
อร่อยครับ
ฝีมือแม่
ยังไงก็อร่อย
มองไม่เห็นแม่นะ
โอ้เนี่ยน้ำน้ำแข็งละลายไว้มาก
ล้างน้ำมาให้เจ๊น้อง
รู้ไหมฝีมือแม่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยฝีมือแม่อร่อยไหม น่าเกลียดมากเสียง
อร่อยไหมครับ อร่อยค่ะ
โอ้ my god
อร่อยฝีมือแม่ หยุมหัวมัน
อิ่มแล้ว
ขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ
อิ่มแล้ว
โอ้ my god ไปแข่งที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เต้เต้อยู่ปห้าเหรอเอ้ยเขาอยู่อ๋อเอ้ยเขาอยู่ปห้า หมู
ไข่ป
ศรีสะเกษเป็นจังหวัด
ห้า
นั่นดิปห้า
เป็นจังหวัดบ้านเกิดพ่อ
ใครอ่ะ สวัสดีเป็นใครปะ ไม่รู้เหมือนกัน
จะบอกว่าถ้าเกิดจำใครไม่ได้ก็ขออภัยด้วย
ปอะไรคะปห้าค่ะ
ไม่ได้ไลฟ์หลายวัน
พ่อมาแล้ว
ใครที่ไม่ได้ไลค์เอ้ยใครใครที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษด้วยนะคะมันไวมากน้องเต้ก็อ่านไม่ค่อยออก
พ่อมาแล้ว
อ่านไม่ทัน อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ในคลิป
พี่โต้พี่เต้ว่าไงคะ
ช็อตล่าสุดด้วย
พ่อมาแล้ว
ผมปหกทับสอง
พ่อมาแล้ว
ชื่อกันจังกันตัง
พ่อมาแล้ว
โอ้ย เหยียบหมา
พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
ได้บอกเห็นตักหน้ามาคือบ่ตัก
พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
ตกภาษาไทย ไม่ตกค่ะหนูเป็นลูกครึ่ง
พ่อมาแล้ว
หนูเป็นเขมรกับขมร
พ่อมาแล้ว
แม่รู้จักไหม
แม่มาแล้ว
แม่ แม่รู้จักขมขมรไหม
โอ้ยออกไป
คนมอญน่ะเหรอ ขมอนที่แปลว่าคนมอญน่ะเหรอ
ข้าวแกงอะไรครับ
ข้าวผัดไข่
ข้าวแกงผัดไข่ค่ะ
ไม่มีแกง มีแต่ผัดไข่ มีแต่ข้าวผัดไข่
นะ คนพ่อมาแล้ว พี่โจพูดหลายครั้งจัง
ทำไมครับ
จังหวัดอะไรจังหวัดนครสวรรค์โตไปเบิ้งหมาหมาสีอันนี้เลย ชาวมอญอยู่ภาคเหนือ สวัสดีค่ะ พ่อมาแล้ว มาได้เรื่อยๆพ่อไม่มีหมาแล้ว ไม่มีหมา ไม่มีหมา เสียงดังมาก คนที่เป็นผู้ชายปอไหนมาบอกเร็วๆพี่คะพี่สวยจัง
ปหกครับ
ขอบคุณค่ะ ผมยังไม่แห้งเลยทุกคน กินข้าวไปด้วย รอผม ผมแห้งค่ะ อิ่มแล้ว แม่ ลูกอิ่มแล้ว
ผมก็อิ่มแล้วแต่มันเหลือ
อิ่มแล้วก็อิ่มแล้วก็นั่งคุย
ฉันไม่นั่ง
เพราะว่าพ่อมาแล้วเดี๋ยวพ่อก็มากินนะ
พ่อกินก็คือพ่อมาได้สวยนะ
ไปครับเต้ไป
ไปไหน
ไปเล่น จะสองทุ่มแล้วเนี่ยไปแล้ว
ทุ่มเท่าไหร่นะ
พี่คะมีคนฝรั่งพิมพ์มาบอก พี่อ่านออกไหมคะ ไม่ออกค่ะ
ให้ออกช่วยแปลให้หน่อย
ช่วยแปลให้หน่อยค่ะ
เย้เย้เน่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  เน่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 
อะไรของเธอนี่นี่นี่
โอ้ my god
ก็ทำอย่างสิ
งง เฮ็ดเมียงมาเป็น
พี่เป็นคน ใต้ ไม่ใช่ค่ะ พี่เป็นคนเขาต้องเรียกว่าอะไร
แว่
แม่เราเป็นคนไทยใช่ไหม
ภาคกลาง ภาคเหนือภาคเหนือตอนล่างภาค
ภาคกลาง
กลางตอนบน
คลิปล่าสุดเดี๋ยวไป หนูไปแข่งพี่คะ
ได้กินได้ก็ไม่
แบบมนุษย์ หมา แบบมนุษย์มา ค่ะ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อเต้เต้ค่ะ
เดี๋ยว เจ็บพิงหมดแล้ว
พ่อคร
สูงเนาะ
ับ ป้า
ก็จะปิดบ่ปิดไฟ เปิดไว้
เขาเปิดตะกี้ไม่ใช่เหรอ
ก็เปิดไว้อย่างเงี้ย เนี่ย มันไม่ได้ลงตับตับอย่างนี้ คุณดูเลย
พี่เต้มี อ่านไม่ออกค่ะ
โยน โยนแล้วก็จับเรียง
พ่อแข็งแรง
เรียง แล้วก็
คุณผู้เดียวอ่ะ
เออ แหลกพอแล้วอีกซอย
พี่ชื่ออะไรคะ
หมดไป
บอ ที่ผมว่า สลีรถ ที่สมหน่อย
พี่ทำอะไรพี่กินข้าวเสร็จเมื่อกี้ค่ะ
ที่ โอ้ยคืออะไรเนี่ยถึงไม่ไหวหรอก
พี่ชาายชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชายชื่ออะไร
จะจือ โตกับ
เอาไม่ก็ได้ ว่าจะไปอีกแล้ว
สิเฝ้าไปธุระ เราจะไปอั่นคิดเงินอ้อยอหย่างเล่ามาเลิศ
สองครับ
ซื้อทำเมื่อไหร่นะ
อ้อยสีแต่อยาก
อะไรล่ะ
สองถัง
มีแฟนยังครับ
มันธรรมดาสองถังแค่แรกเลย แต่เขาสีทองไม่ต้องถังเดียวยังมาเศร้า
ให้ทายว่ามีหรือยัง
เตะเพตามมาเลย
ไม่ไง
ขอบคุณที่ติดตามครับ
เตะ
ค่ะ
เตะตรงนี้
ไม่ยังเขาพัดอย่างเดียว
ถ่ายคลิปให้ผมด้วยนะครับค่ะ
บอก
ผมติดตามพี่หลายวันแล้ว
มันก็แบบ
เอ๊
เสียมากสัตว์
ก็ซื้อใครมา
ะ ค่ะ
ซื้อค้าไปจากบาท
ซื้อไข่สี่สิบอันนี้อีกนี่ แล้วก็พักแล้วหมักแตงบ่ เขาให้ซื้อหมักแตงเขาไปเกียงมา
พี่ตบหัวพี่โต้ให้ดูหน่อยเอาแรงๆเออ โต้อย่าทำแบบนี้
เรื่องไหน
ทอดไข่กับพ่อทอดไข่กับหอม
หนูรำคาญพี่โต้ค่ะ
ทอดไข่กับเจียวพริกป่นแค่นั้น
ตำแตงดิ
เราเป็นพี่น้องกันเราไม่ทำร้ายกันนะคะ
เรียน ไม่อยากเฮ็ดไม่อยาก
บอกเขาสิเฮ็ดดอกเขาสิเฮ็ด
เอาเฮ็ดไปเฮ็ด
เขาสิตำแตงให้
วันนี้ลงคลิปสนุกมากครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าบ สวัสดีค่ะ ทำไมพี่หน้า
โอ้
เหมือนนางแบบไทยโคตรสวย
กระดาษลาย
นางแบบไทยชื่ออะไรคะ
ยิ่งยง เอางานยานยังไม่เยอะไม่เหลือมันเดี๋ยวไม่เจอ
สวยมากครับ ขอบคุณค่ะ
คนดังเนี่ยห้ามทำแบบนี้มันหายใจไม่ออก
ทอดไข่น้ำเดินบ่
อ่าใครจะกินทอดไข่
อาบน้ำเสร็จแล้วคร
ก็กินได้หัรอ
บ ไปดุต่อ ผมชื่อฟีโน่
เฮ้ยมีแห้ง
เฮ้ยเราจะใส่แว่นตาทำไมวะ โอ้เต้เนี่ยพาใส่แว่นตาไปเจอทีพาจะไม่ใส่อีกแล้วมันมืด มืดก็ใส่แว่นตาดำ
พี่มีเพื่อนกี่คน
อย่างนั้นผู้ชายรถเนี่ย
ไม่รู้
สามสาม
สามร้อยล้านคนค่ะ ผู้ติดตามกี่คนแล้วครับ ผมลืมดู
แม่ ผู้ติดตามกี่คน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สามพัน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สามพัน
ตัดต้นไม้
วันนี้หนูไปทะเลเอาน้ำทะเลมาฝากพี่ไหมคะ
ขอจักมัดจัก หอบจะเปียงขอ จักหอบจักหอบจะเปียงเพราะขยายพันธุ์ พอแล้วก็ว่าโอ้ย เขามาซื้อเอาแล้วเนี่ยลูกมันซื้อเอาแล้วนี่จงไว้นี่ผู้ใดมาขอกับคนเอาว่าอะไรหายจะเสีย ขอเป็นขยายพันธุ์ซื้อๆดอก ขอนี่ก็ว่าได้ทีจักหน่อยไปไงขอแน่
ตอนนี้เราก็จะคุยกับ เอฟ ซี ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะทำให้ผมแห้งค่ะ ผมชื่อนินจา ตลกมาก
ใช่จ้ะ โอ้โหขึ้นไวมากเราเต้อะไรอะเรา
เราอะไรคะ
เรา แกงนางฟ้า
มือนี่นะรบกวน
ห่องบ่ถือ
กินข้าวหรือยังครับ
เสร็จเมื่อกี้ครับ
กินเจ็บเมื่อกี้เลยค่ะ แสดงว่าเข้าอะไรไม่ทัน
แล้วมานี่เร็วนะ
เอามาน้อง
เอามาน้องมามันเป็นปัญญา
พี่โต้
ใจเมาพี่จะไปขึ้นรถไปโย
หน้า รำคาญมากค่ะ น้องมิวรำคาญพี่โต้แล้วหนึ่ง
เอามาน้องมามันเป็นปัญญาเตบางวันพี่จะไปขึ้นรถไฟเร็วโยพี่จะไปไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วไปขึ้นต่อ หมายถึงไอเต้มาตรงปาก
พี่โต้เป็นเกย์น้องมิวฝากบอก
รู้ได้ไงอ่ะ เอามา
คนดังแมป
ทำไม่เป็น นี่เอาไว้มองปากเลย
เกย์ตลกมากครับฮ่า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 
ตลกขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใครคิดว่าพี่โต้เป็นเกย์กดหมายเลขหนึ่งใครคิดว่าพี่โต้เป็นคนธรรมดากดหมายเลขสองมาเลย อันนี้คือน้องนิวนะ น้องมิวเป็นคนบอกนะ
ก็มัน
พี่กดหมายเลขหนึ่ง
เดี๋ยวจะยกนิ้วให้น้องเลยนิ้วโป้ง อ่ะ เออ
หนึ่งกับสอง
เออ
ต้องทำคนต้องทำดีๆถึงเขาจะเลือกหมายเลขสอง
เอ๊ะ
ท่านบ่บอกว่าเดี๋ยวหน้าเราออกมาซอยเราก็สิบ่ยอมไปเนาะเราก็สิท้ายน่ะมันก็สิมืด เพราะมันก็มืดไปแห้งครับ
โอ้ยหนึ่งเยอะมาก โว้หนึ่ง เยอะมาก
เดี๋ยวหน้าเรากำลัง ออกมาพอ แข็งตา
อะไรมาก่อนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสอง
รู้ได้ไง
รู้รู้
ถ้า
อะไรมาก่อน
แต่
กินข้าวอยู่หรอครับ
ถ้ารถ เอ้ยเอ้ย ถ้ารถ ถ้ารถ
เขาเอาวางใส่ขอบขาเลยนะ
ถ้ารถชนกับเครื่องบินจะเป็นอะไร
อ๋อหาเด็กหน่อยกินน้ำเหนือแยก
มันเป็นไปไม่ได้
เด็กน้อยมัน
ใช้จาน
อืมถูก
กินแล้วมัน
ตั้งหากเลย
ต้อง
กินแล้ว
เดี๋ยวมันกินบ่เหมือนมันก็สิบูดเพราะต้องกินใส่น้ำพริก แยกไปโลดแยกไปโลด
ถ้า ถ้า คิดก่อน
อหย่างมาก่อนเมื่อกี้นี่ก็ว่าหยังก่อน
อะไร เอ่ย
นี่อย่างมาก่อนหนึ่งสองสาม
แม่ว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
หกสิบ
ฮะ
หกสิบ
ยังไง
หกสิบมาก่อนหนึ่งสองสาม
ยังไง
อ้าว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลห้าโหลรวมกันเป็นเท่าไหร่
ห้าโหล
ห้าโหลรวมกันเป็นหกสิบ
เออเพราะหนึ่งโหลมีสิบสองใช่ไหม
ใช่
สรุปคือหกสิบมาก่อน
อืมกวนตีน
มันเป็นไปไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณครับ ผมไปแล้วนะครับ ไปไหนคะ
นี่นี่ มุกล้ำลึกมาก
ไปไหน
ภาคพี่โต้ภาค
ผู้ใดซื้อมา
ภาพพี่โต้หน้าเหมือนลิง
อย่าง
พูดจริงๆไม่ได้โกหก
โอ้ยพอเราซื้อมาแต่เมื่อเช้าเนี่ยมันเหลือเราเอาให้พร้อมกับน้ำแข็งนั่นน่ะก่อนพอเหลือทอฝ่ามือนี่
ทำตัวเป็นเด็กทารกไม่ได้โกหก พูดจริงๆ
ทุกคนเรากำลังมีหน้าม้าให้ทุกคนดูนะคะ
ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ
แต่เราจะร้องเพลงกีฬาสีให้ฟังเดี๋ยวพี่เต้จะเต้นลีดให้ฟังอ่ะพี่เต้จะเต้นลีดนะใช่ไหม
ลิงกินกระท้อน ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆสีเหลืองทำไมไม่พูดสีเหลืองทำไมไม่พูดหน้าเบี้ยวหน้าบูดเหมือนตูดลิงลิงกินกระท้อน
อ่ะเฟิง แม่เต้นด้วย
ลิงกินกระท้อน
เอาเพลงอื่น
อ๋อ
เอาทีละ
โอ้ยเอาได้แล้วเนี่ย นี่
อหย่างอ่ะ
ให้ลูกเขาสองร้อย
เอา
เติมน้ำมัน อันนี้ร้อยหนึ่งเติมมอเตอร์ไซค์คันร้อยหนึ่ง
อันนี้ค่าอะไร
เต้ห้อง
กับค่ากุดมื้อนั่นน่ะ
เต้ห้องเพชรนะ
แม่ป้าแม่เราให้มาพันหนึ่งไง
เต้ห้องเองเด้อ
ค่าไทย
อาทิตย์ก่อน
เออค่าไถ
ค่าไทยกับยกล่อง
เออ
ถึงเพิ่นพันหนึ่ง
มา
คือนั่น
ต้องร้องไปด้วยสิ
เอา
ก็ไล่ละสองร้อยห้าสิบ
ไม่อะ มันเสียจังหวะในการตีจำไม่ได้
ก็บ่ได้ว่าหยังค่ะคิดให้เพิ่นพันหนึ่ง
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องร้อง
โอ้ นั่นก็ไม่ต้องตีค่ะ
ก็ให้ลูกมาสองร้อยเติมน้ำมันเลย ร้อยหนึ่ง
ลิงกินกระท้อน
บ่มีเลย
อร่อยจริงๆ
แล้วก็ไปเติมลมอีกที่มันเป็นเศษมันมันมันสิมี
จำไม่ได้ ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆเดี๋ยว
ที่แรกมันมีเศษหกร้อยแล้วเขาเอาแบงค์ย่อยไปเติม ลมเพราะว่าลมมันบ่มีเลย
ไล่แม่ก็พอคุยเสร็จก่อน
แบ่งแต่แต่ถามโตอย่างตอนของทั่วไป
มา แมนแมน แมน แมน
ผมกลับมาแล้วไปไหนมาคะ
เมื่อยว่าไปอาบน้ำบ่ว่าอาบน้ำ
อาบอยู่ เอาป้าเอาแป๊บนึง
มาเตะ
เอา
มาแต่สิเต้นเพลงบ่เนี่ย
เอาสองเศร้าครับมา
กับตัวบอลอง
เอาเลยเอาเลยบ่
ก็สิห้องอยู่นี่
เพลง
อ๋อไปยังออกมาพี่เลย
เยยฟ้าพร้อม
พร้อม
เยยฟ้าพร้อม
พร้อม
เยยฟ้าพร้อม
พร้อม
เยยฟ้าพร้อม
ที่แรกก็บ่มีมันมันมีตอน
สามสี่เยยฟ้า
ที่หลังนี่ตอนขึ้นสูงๆนี่
ท้าดิน ได้ยิน
แล้วก็ย่าง
ถึงสวรรค์
ย่างขามร่องมัน
ปิดนรก
บ่ได้เอารถเข้าในร่องมันเนาะ
เปิดสวรรค์
รถจอดไว้ถนนเด้
เทวดา ลงมาเจีย
ย้านมันติด
เอ่ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเจียหนึ่งสองสามสี่ห้า
เพราะว่าถ้าสิแล่นเข้าร่องมันก็ต้องไปเริ่มพู้นเถียงนาเลาพู้น
หลายบ่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อิหยัง
แล้วมัน
ต่อไปพ่อ
เพิ่นเอาไว้บ่พอแล้วบ่
เอาลามาลีลา
ลามะลิลาขึ้นต้นและมะลิซ้อนแตกยอดอ่อนเป็น
ก็จากถนนน่ะขึ้นไปหาหม้องโนนเพชรปวกอะเลาให้แล้วบ่
ลามาลีลาขึ้นต้นเป็นมาลีซ้อนพอ
มะลิลา ขึ้นต้น มะลิซ้อน
เพราะซั้นก็ซุมที่เหลืออยู่นั่นก็อ้ายสิ
แตกใบอ่อน เป็น
มะลิ
เอาถิ่มไว้
เป็นมา
ลา
จงไว้เลาสร้างก็ได้
ลีลาเขาว่าสีเหลืองได้ถ้วย
เขาว่าสีเขียวได้ถ้วย
เอ้า
เขาว่าสีเหลืองได้ถ้วยแต่
เขาว่าสีเหลืองได้ถ้วยแต่
มื้อมันสิ
เสียใจด้วยได้ด้วยกัน
คนแล้วอยู่บ่
เราว่าที่แรก
พี่โต้มีคำคมมาให้ค่ะ
เราเราถามว่า เสี่ยวอันอีแตนมาเข็นอันมันอีกอันแทแทนแต่มื้ออื่น
เชิญ อะไร
พี่โต้หน้าเหมือนไก่
เว้ยผมสิเอามาจั่งใดทั้งอีรถไถทั้งอีแตน
พูดจริงๆได้
ติดตามแล้วค่ะ
ผมก็สิเอารถไถมาคือเก่าล่ะ
เลย
ผมร้องเป็น
เราย้านมันบ่แล้วเราเออรถไถมาล่ะ
ได้เยยฟ้า
รถไถมาล่ะ
ท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิน
เดี๋ยวอั่นแม่สิจ้างคนมาโยนซอยเดี๋ยวแม่จ้างเองดอก
ปินนรกปัจจุบัน สุสาน
พวกโตก็คิดไปราคาเก่าล่ะคิดเป็นคือเก่าล่ะ
เราพูดอะไรเขาก็ไม่ได้ยินเพราะ
คนมาโยนซอยนี่เราสิ <coughs> จ้างมาเอง
ต่างหาก
เพราะ
เราสิจ้างบักยืมย่างฉีดยาอยู่ข้างกันมา
อะไรหรอ เพราะเราไม่ใช่คนสำคัญของเขาไง
อืม
โอ๊ยเจ็บ เจ็บไปทั้งหัวใจ
ที่เราสิจ้างมาให้มันโยนจ้างรายวันมันนะมันโยน
เจ็บ เจ็บ
เจ็บทำไม
ให้มันเต็มเร็วๆ
จี๊ด
เจ็บตรงไหนวะ
ที่ได้แล่นไปไกล
แต่ว่าก็บ่อัดคือจั่งมื้อนั้นดอก
เจ็บตรงนี้ โอ๊ยเจ็บตรงนี้
บ่โอ้แม่
โอ๊ยเจ็บ
เพราะว่าโอ้
แห้งอัดแห้งซ่าเด้อ
ลืมบอก
เจ็บตูนี้เอ้าเจ็บตูนี้อยากให้อ้ายเป็นบ้าเนี่ย
โทรโทรหาเพิ่นให้
ไปดัง
เพลงเก๊กฮวยอ่ะใครอยากให้ร้องเพลงอะไรขอมา
ยางรถเรามันบ่
เก๊กฮวยโต้
<coughs> มื้อนั้นเห็นบ่ <coughs> แต่ว่าก็ <coughs> เบิ่งเอาล่ะว่ามันเพราะว่ามื้อนั้นมันอัดคักโพดมันเลยแบน
เก๊กฮวยถ้วยให ญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น
โอ้เหมือนมันเอาโพด
สีเขียวก็ผ่านมาเห็นสีเขียวก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยสากแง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 ชากแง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 เก๊กฮวยตัวใหญ่ๆแช่เอาไว้ในตู้เย็นสีเขียวก็ผ่านมาเห็นสีเขียวก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยชากแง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 
น้ำจักสอง สามตันนี่ก็พอ โอ้ <coughs> บาง
ชากแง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 
ก่อนมันสิเปียกนี่มันเป็นสีขาว
รถตุ๊กตุ๊ก
อย่าเพิ่ง
เดะนี่
บรรทุกผ่านรถขึ้นมาผ่านรถ
หาก่อน พี่สาวว่าไงคะ
เปียก
ไอ้ตีก่อน
พ่อใหญ่อั่นพวก
ตาโตเต้นบ้าง
เต้ห้อง
<coughs> อยู่ฝั่งทางพู้น
บอยเต้นมาเป็นนะไม่ได้เป็นลีด
บอโตยามาคิดถึงนะ
<coughs> พวกยายนอก
แอไม่ได้เป็นลีด
<coughs> เขาเจ้าปลูกมัน
อืม
ใครอยากได้เพลงอะไรเดี๋ยวพี่เต้ร้องให้มาเลย
ปลูกมันแปลงที่ว่าเพิ่นจะให้ไปไถให้ล่ะที่แรก
ขึ้นไหนไผไปไทยหรอ
ได้จะตีกลองสัตว์
ให้พ่อใหญ่จ้อยจ้อยตายเลี้ยงอยู่รอบบ้านเพิ่นนั่นล่ะปลูกให้
เพลงอะไร
สิไถให้
พี่สาว
พี่สวย
เพิ่นเอาน้องแบมมาปลูก
พี่สาว อ๋อไม่ใช่อ๋อ
บ่ปานนั้นก็แล่นข้ามทางถือมีดมา
พี่โต้ตลกเห
ไม่ใช่
ขอเอา
รอครับ
ฟ้ารักพ่อจัดไป
เอาก็บ่เอาถือมีดมาแล้วก็บ่ตัดเอาเดะ
ฟารักพ่อ มาชูแกแดดีมด
มาตัดเอาที่เราหอบตัดไว้แล้วล่ะมาหอบออก
หน้าเหมือนลิง
ขอจักหอบเด้อยายขอจักหอบแหน่
หน้าเหมือนลิงแมวหน้าเหมือนลิงหมาหน้าเหมือนลิงช้างหน้าเหมือนลิง
ข้อยสิไปสามแถวเดียวหนึ่งดอก ตัดแล้วก็บ่ตัดถือมาแล้วบัด
แล้วแล้วแต่
เราตัดเมีย
นินจาเต่าหนูไปก่อนนะคะ
หนู
จะไปเที่ยว
ผู้ใดมาเอาก็เอามาขอเอาตั้งแต่ที่เขาตัดไว้แล้วอะ
งานกาชาด
เต
โอเคค่ะ
เตมันมูจากงานกาชาดอก
ใช่
อ่ะกับบุ้งกัน
ก็สิว่าสิปลูกให้พ่อเลาซื่อๆนั่นแม่เลาว่าอั่นจ่มว่า
กี่โมงเออเตะ
หนึ่ง
หน้ามืด
หนึ่งทุ่มสามสิบเจ็ด หนึ่งทุ่มครึ่ง
ก้มเสียบมันยามมื้อวันหน้ามืด
เอลเธอเด้ง
อะไรนะ
เอลเธอเด้ง เด้งเด้งเด้งนะคะ
จบก่อน
แดดมันร้อนก้มเสียบมัน
จบแล้วได้แต่ร้องเพลงนี้ก่อน
เอลเธอเด้ง
มันก็อันนี้แหละเนาะ
พ่อเลาก็เมื่อยย่างปวดแอวปวดหลัง
เด้ง เด้งเด้ง เด้งเสร็จแล้วค่ะ
อืม
กินข้าวเสร็จแล้วขอจบไปเพียงเท่านี้อย่าลืม
เขาก็เลยว่าเออ
เออก็เอารถไปให้เพิ่นเติมน้ำมันให้
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะ
ต้นมันก็เ
ก็ได้
ไปก่อนนะคะ
พิ่นก็ให้ไปผู้ใดมาขอซื้อเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นก็ว่าเพิ่นถือสัจจะว่าบอกกับเราไว้แล้วเว้ากับลูกไว้แล้ว
บ๊ายบาย มาต่อคลิปใหม่นะคะ
มีหนำซ้ำเพิ่นตั๋วว่าลูกมันมาซื้อไว้พู้นล่ะเดะ
เอ๊ะ
พ่อใหญ่โม